สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BoonNews ประจำวันจันทร์ที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BoonNews ทาง Facebook BoonNews และ YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน zoom072.com และเว็บไซต์ dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่าปลื้มปิติในบุญที่เราทำผ่านมาใจต้องมีความปิติยินดีในสิ่งที่ตัวทำมีปิติสุขหล่อเลี้ยงใจตลอดเวลาทั้งก่อนทำกำลังทำและภายหลังจากทำแล้วยามใดที่นึกถึงก็ปลื้มมีปิติสุขในสิ่งที่เราได้สร้างมหาทานบารมีบุญนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทำน้อยก็ได้มากทำมากได้เยอะเกิดขึ้นตลอดช่วงเวลา ของชีวิตทั้งปฐมวัยมัชฌิมวัยและปัจฉิมวัยแปลว่าตลอดชีวิตของเราตั้งแต่เกิดเรื่อยมาเลยจะมีสายสมบัติที่เกิดขึ้นในบุญญาธาตุคอยหล่อเลี้ยงชีวิตของเราให้ได้สร้างบารมีอย่างสะดวกสบาย คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาเนื่องในวันคุ้มครองโลกนะคะที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีค่ะก็ได้จัดงานบุญใหญ่พิธีถวายมหาสังฆทาน 40,000 กว่าวัดทั่วประเทศเพื่อน้อมบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโยโดยภายในงานนะคะก็ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศมาเป็นเนื้อนาบุญซึ่งทีมข่าว BoonNews ค่ะก็ได้มีโอกาสลงพื้นที่สัมภาษณ์คณะพระสังฆาธิการโดยทุกรูปนะคะต่างก็ประทับใจที่ทางวัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมงานบุญดีๆเช่นนี้ซึ่งถือเป็นการรวมตัวกันของคณะสงฆ์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมาและไม่เคยมีใครทำได้เราไปรับชมความปลื้มปิตินี้ในรายงานค่ะ
เรียกว่าเป็นทัศนานุตริยะ คือได้เห็นพระสงฆ์จำนวนมากมาย เห็นศรัทธาสาธุชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่บังเกิดขึ้น
ผู้ไม่มีบารมีจริงๆมันทำไม่ได้นะฉะนั้นการทำได้ที่ถือว่าเป็นบุญบารมีของผู้ที่วัดธรรมกายที่ได้จัดงานพร้อมทั้งลูกศิษย์พร้อมเพรียงสามัคคีกัน
ทึ่ง ใน การที่จัดระบบ ของวัดพระธรรมกายได้อย่างยอดเยี่ยมแสดงบ่งบอกออกถึงความสามัคคีในการจัดงานบุญงานกุศลในคราวครั้งนี้ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในโลกที่มีพระจำนวนถึง 40,000 รูป ในการที่จะมารับถวายไทยทาน สิ่งที่เราน่าทึ่งที่สุดคือการที่เรามารวมตัวกันที่วิหารคดแห่งนี้ ซึ่งจะเป็นปรากฏการณ์ครั้ง ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการรวมตัวของพุทธศาสนิกชนแสดงบ่งบอกออกถึงความสามัคคี ในการจัดงานบุญงานกุศลในคราวครั้งนี้เราจะได้ภาพ ที่งดงามออกไปสู่ทั่วโลกและคนทั่วโลกก็จะเห็นว่าความสามัคคีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สมแล้วที่มีสโลแกนบอกว่าพระอาทิตย์เป็นหนึ่งเดียว ฉันใดการรวมตัวความสามัคคีของเหล่าพุทธบริษัทก็จะเป็นเหมือนกับพระอาทิตย์หลายคนพอมาถึงแล้ว มาเห็นสถานที่แห่งนี้แล้วทึ่ง ใน การที่จัดระบบ ของวัดพระธรรมกายได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นระเบียบเรียบร้อยพระสงฆ์องค์เจ้าก็เรียบร้อยกัลยาณมิตรก็เรียบร้อย ทุกส่วนทุกสาขามารวมตัวกันในหนึ่งเดียวของโลกแสดงถึงวิสัยทัศน์และระบบการจัดการที่ดี ทุกแผนก ทำงาน เหมือนเดียวกันหมด ทั้งแผนกปฏิคมต้อนรับแผนกจัดการบริการในเรื่องของ บัตรนิมนต์รายชื่อพระสงฆ์ ในการต้อนรับ แผนกจัดเลี้ยง ทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อน ไปด้วยองค์กรของวัดพระธรรมกาย ขอบุญญาบารมีในการที่กัลยาณมิตรทั้งหลายได้กระทำศิษยานุศิษย์ได้กระทำในวันนี้จงส่งผลบุญให้กับพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยเราได้มีอายุมั่นขวัญยืนขอให้เป็นร่มโพร่มไทรและเป็นหลักชัยในการนำพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
ก็น่าอัศจรรย์ว่า ที่สามารถให้คนเกิดศรัทธานั้นแหละ เข้ามาสู่สถานที่นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีได้เห็นรูปแบบแล้วการบริหารจัดการนั้น ก็เห็นมานานแล้ว 20-30 ปีแล้วก็เห็นว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยและ การบริหารจัดการที่ดีและสามารถ สร้างศรัทธาให้คน ทั่วโลกก็ว่าได้ คนจะได้เกิดศรัทธาแต่ละคนนั้นมันยากอยู่นะขออนุโมทนา ในการจัดการทำได้สร้าง พื้นฐานให้แก่พระศาสนา ให้ความมั่นคงแก่พระพุทธศาสนา แม้ส่วนอื่นนั้นอย่างน้อยๆเราก็ให้คนได้เกิดศรัทธา นั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเพราะศรัทธาเป็นสิ่งที่นำมาแห่งความเจริญ อันอื่นเราไม่ต้องไปพูดถึงขอให้ว่า เรามีศรัทธานั้นแหละนั่นจะเป็นประโยชน์ต่อเราทั้งหลายจึงขออนุโมทนา ในการที่ได้ เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ ที่ได้นิมนต์มาทั่วประเทศในครั้งนี้
มีความภาคภูมิใจ อิ่มอกอิ่มใจมาเห็นบุญบารมีของหลวงพ่อธรรมชโยนี่แล้วเนี่ยพร้อมทั้งลูกศิษย์ลูกหา ได้มานี่นะ การจะจัดงานได้อย่างนี้นะ หายากมากเรียกว่าไม่มีแล้วนะ เรียกว่าเป็นอาจจะว่าเป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นมีแห่งเดียว ที่จะจัดรวบรวมคนได้มากและพระสงฆ์ได้มาก 40,000 กว่าวัดนี่เนี่ยไม่ใช่น้อย เป็นความสามัคคีมากๆเลยทีเดียวนะต้องพร้อมด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างนะ แล้วก็ผู้ไม่มีบารมีจริงๆมันทำไม่ได้นะฉะนั้นการทำได้ที่เรียกว่าเป็นบุญบารมีของผู้ที่วัดธรรมกายที่จัดงานพร้อมทั้งลูกศิษย์ พร้อมเพรียงสามัคคีกัน มาเห็นแล้วก็ญาติโยมก็พวกภาคภูมิใจได้มาร่วมทำบุญทำกุศลกันเพียงแค่มาเห็นก็สบายอกสบายใจต้องนึกถึงบุญบารมีว่า ผู้มีบารมีเท่านั้น อยู่ในที่ใดทำให้สถานที่นั้นเจริญรุ่งเรือง เรียกว่าให้ร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไปและทุกคนก็ถือว่าเป็นคนมีบุญจึงค่อยได้มาร่วมกันทำบุญแล้วก็คนเคยสร้างบุญร่วมกันมาจึงค่อยมาได้มาร่วมกัน
จัดได้ดีมีความเรียบร้อย หาที่ไหนไม่ได้แล้ว คงไม่มีที่ไหนจะจัดได้อย่างนี้ เรียบร้อยดี ทุกอย่างแม้แต่ คนเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนก็เงียบ ทางวัดที่หลวงพ่ออยู่มี9 คน 10 คนก็เสียงเกี้ยว ละเทศก็เทศกันไปนั่นก็คุยกันไป แต่ที่นี่เงียบ มาหลายสิบครั้งแล้วแต่ว่าก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะมาแล้วสบายใจ
เมื่อได้รับอาราธนามาก็มีความรู้สึกปิติยินดี เมื่อมาถึงสถานที่แห่งนี้แล้ว ความรู้สึกปิติยินดี เพิ่มมากขึ้น เรียกว่าเป็นทัศนานุสตริยะ คือได้เห็นพระสงฆ์จำนวนมากมาย เห็นศรัทธาสาธุชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่บังเกิดขึ้นที่สามารถได้เสียสละ กำลังกายกำลังทรัพย์กำลังสติปัญญา จัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จ เป็นการประกาศความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนา ให้บังเกิดขึ้น คนอื่นที่ศรัทธายัง ไม่เต็มที่ ได้เห็นสิ่งเหล่านี้ ก็จะได้เป็นสิ่งที่เพิ่มพูนศรัทธาให้บังเกิดขึ้น และจะเป็นโอกาสชักจูงคนให้มาทำความดี หัวใจก็คือการทำดีคิดดีพูดดี ก็จะเป็นเหตุทำให้ โลกของเรานี้อยู่อย่างมีความสุขเพราะฉะนั้น การจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ผู้มาร่วมในงานที่นี้คือผู้มีบุญ และก็ได้สร้างบุญ อานุภาพของบุญนี้ก็จะคุ้มครองรักษาให้พวกเรา ให้ประเทศชาติบ้านเมืองให้โลกของเรา ได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขจึงขออนุโมทนากับ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายแล้วก็กราบอนุโมทนากับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยผู้เป็นต้นบุญของลูกศิษย์ที่ทำให้เกิดงานครั้งนี้ขอให้ทุกท่าน เจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาทุกท่านทุกคนเทอญ
มหาสังฆทาน40,000 วัดทั่วไทยรวมใจน้อมถวายบูชาธรรมพระครูไม่ใหญ่81 ปี ฉลองชัยโลกาสว่างไสวบุญขยายครอบจักรวาล
มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญล้านนาประจำเดือนเมษายนและพิธีทอดผ้าป่าปฏิสังขรณ์ซุ้มประตูชัย สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มเวลา 8 นาฬิกาสาธุชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรแด่พระภิกษุสามเณรในโครงการสามเณรลูกแก้วล้านนาจำนวน 130 รูปที่ได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดี ซึ่งผู้ปกครองต่างก็ปลาบปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสมาใส่บาตรกับสามเณรลูกชายที่ในวันนี้เห็นการเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน จากนั้นพระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำนั่งสมาธิเพื่อกลั่นใจให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน และเพื่อให้ใจบริสุทธิ์ รองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า เพื่อปฏิสังขรณ์ซุ้มประตูชัย ซึ่งเป็นประตูทางเข้าหลักของธุดงคสถานล้านนา โดยท่าน ประธานทอดผ้าป่าคือครอบครัวศรีสว่าง โดยมีนายแพทย์ภานุเมธและคุณจินดามณีศรีสว่าง ได้นำสาธุชน กล่าวคำถวายผ้าป่าแด่พระสงฆ์ ส่วนผู้แทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธี ถวายรัตนบุปผา บูชาพระรัตนตรัย โดยอาจารย์นฤมลพุทธสุข นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรค โดยคุณจันทวดีก้อนทอง และคุณมลิวันธรรมโม นำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยนายแพทย์สุรินทร์จิระนิรามัย และนายแพทย์วัชระสมหวังประเสริฐ นำกล่าวคำถวาย ด้านคุณอำนาจจักขุจันทร์นำกล่าวคำอธิษฐานจิต สร้างบุญทุกบุญ พร้อมกันนี้คณะประธานและคณะเจ้าภาพ ก็ได้ถวายดอกไม้ไทยธรรม และผ่านรัตนบุปผาแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เพื่อร่วมทำบุญทอดผ้าป่า และร่วมทำบุญทุกๆบุญในวันนี้ จากนั้นเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ของตัวแทนสามเณรลูกแก้ว ซึ่งได้มากล่าวสุนทรพจน์ ข้อดีของการได้มาบวชเป็นสามเณรในภาคฤดูร้อนนี้ทำให้ได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ได้ศึกษาธรรมะ และเป็นเนื้อนาบุญให้กับพ่อแม่ ญาติพี่น้อง และให้พรกับญาติโยมทุกท่านที่เป็นผู้อุปถัมภ์สนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณรลูกแก้วล้านนา ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี รดน้ำขอพร พระภาวนาธรรมวิเทศ โดยมีผู้แทนสาธุชนได้ถวายน้ำขมิ้นส้มป่อยแด่ท่านประธานสงฆ์ซึ่งเป็นประเพณีแบบล้านนาที่แสดงความเคารพและถวายสักการะแด่พระมหาเถระ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้พรกับทุกท่าน เนื่องในวันสงกรานต์ปีใหม่เมือง ให้มีความสุขความร่ำรวย สมหวังทุกอย่างตามใจปรารถนา ส่วนภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมพิธีสรงน้ำพระประธานและพระบรมสารีริกธาตุโดยท่านประธานสงฆ์ได้นำนั่งสมาธิและกล่าวคำอธิษฐานจิตสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลร่มเย็นในชีวิต ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำสามเณรและสาธุชนสรงน้ำพระประธานและพระบรมสารีริกธาตุด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ผู้แทนวัดพระธรรมกายได้ลงพื้นที่ศูนย์กลางแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมาเพื่อนำสิ่งของบรรเทาทุกข์มอบให้แก่ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวค่ะ พระครูสิทธิรัตนวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายพร้อมด้วยผู้แทนคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยนำสิ่งของบรรเทาทุกข์เดินทางไปยังเมืองสกายศูนย์กลางแผ่นดินไหวซึ่งมีอารามตลอดจนโรงเรียนพระปริยัติธรรมขนาดใหญ่โดยมีผู้เสียชีวิตและสูญหายเป็นจำนวนมากภายใต้ซากอาคารที่ยังเก็บกู้ไม่แล้วเสร็จโดยได้มอบถุงมือการแพทย์จำนวน 10,000 คู่หน้ากากอนามัย 10,000 ชิ้นอุปกรณ์ทำแผล 2 ลังยาทาแก้ปวดกล้ามเนื้อ 3 ลังยาแก้อักเสบ 1 ลัง ยาแก้ปวดลดไข้ 1 ลังแก่ผู้แทนโรงพยาบาลสิตากูในอุปถัมภ์ของดร.พัฒทันตะยานิสระ อภิทัชะมหารัตคุรุ ประธานสงฆ์นิกายชเวจิน จากนั้นได้เดินทางไปมอบถุงมือการแพทย์จำนวน 10,000 คู่หน้ากากอนามัย 10,000 ชิ้นอุปกรณ์ทำแผล 2 รังยาทาแก้ปวดกล้ามเนื้อ 3 ลังยาแก้อักเสบ 1 ลังยาแก้ปวดลดไข้ 1 ลังแก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจำเมืองสกาย และเข้าเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวพร้อมทั้งมอบถุงยังชีพจำนวน 400 ถุงเสื้อผ้าสิ่งของจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและทุนทรัพย์ช่วยเหลือเบื้องต้น ซึ่งมีทั้งพระภิกษุสามเณรและประชาชนเป็นจำนวนมากเกินพื้นที่รองรับของโรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้เต็นท์ชั่วคราวที่ได้รับมอบจากองค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆมาทำพื้นที่รักษาพยาบาล จากนั้นเดินทางไปถวายกับปิยพันธ์จำนวน 20,000 บาทพร้อมด้วยสิ่งของจำเป็นแด่ผู้แทนวัดแม่ชีรัตนาเชกีซึ่งเป็นสถานที่รับอุปการะเด็กกำพร้ากลุ่มเปราะบาง ตลอดจนได้สวดพระอภิธรรม พิจารณาผ้าบังสุกุล และแสดงสังเวชธรรมหน้าซากปรักหักพังของอาคาร ซึ่งเป็นจุดที่มี ตีละชิน ก็คือนักพจน์หญิงค่ะเสียชีวิตจำนวน 14 ท่าน ต่อมาได้ถวายกัปปิยภัณฑ์จำนวน 60,000 บาท และสิ่งของจำเป็นแด่วัดไตวา และโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดแม่ชีตะดีตา ที่กำลังประสบ ปัญหาอาคารทุกหลังชำรุดเสียหาย ใช้การไม่ได้ ต้องปลูกสร้างเพิงพักอาศัยชั่วคราว อยู่ทางสัญจร ทางด้านพระครูสิทธิรัตนวิเทศกล่าวว่า ในภาวะวิกฤตซึ่งผู้ประสบภัยได้รับความทุกข์ยากลำบากสาหัสเช่นนี้ นอกจากกำลังใจจากเพื่อนมนุษย์แล้ว สิ่งที่ต้องการคือปัจจัย 4 สำหรับบำบัดทุกข์เบื้องต้น ซึ่งวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย ได้รวบรวมน้ำใจและปัจจัย 4 จากผู้มีจิตกรุณา เพื่อนำมาช่วยเหลือคณะสงฆ์เมียนมาและประชาชนผู้เดือดร้อน ขออุทิศบุญกุศลให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ภัยพิบัติ และส่งกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังเผชิญกับความยากลำบาก ขออานุภาพ พระรัตนตรัย โปรดคุ้มครองรักษาให้ทุกท่านปลอดภัยและกลับสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วพลัน คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราจะได้ไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรม อายุวัฒนมงคล 81 ปี หลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวันคุ้มครองโลก ภายในงานสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติของผู้มีบุญทุกท่าน จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สวดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี ถวายเครื่องสักการะบูชาธรรมหลวงพ่อ โดยท่านประธานกองบุญได้น้อมนำเครื่องสักการะเข้าถวายบูชาที่แท่นตามลำดับ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรภารดีอุบลรัศมี และกัลยาณมิตรวิมลรัตน์เปล่งเจริญสิริชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรจิราพรประจบจันทร์ กัลยาณมิตรนอร์เบิร์ต กัลยาณมิตรฟิลิป เปเตอร์ส กัลยาณมิตรวิมลรัตน์ เปล่งเจริญสิริชัย และกัลยาณมิตรเกตเนตโยฮันเซนเป็นประธาน พร้อมกันนี้คณะประธานกองบุญต่างๆ และสาธุชนที่มาร่วมงาน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้ร่วมกันรับชม MV ระลึกถึงหลวงพ่อธรรมชโยด้วยความปลาบปลื้มใจที่ได้สร้างบารมีร่วมกับหลวงพ่อ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้ให้โอวาทในการสร้างบารมีไปกับหมู่คณะ และส่งต่อมโนปณิธานของหลวงพ่อให้กับสาธุชนได้รับฟัง ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถ่ายรูปหมู่เป็นประวัติศาสตร์ เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญ และเผยแพร่ภาพกิจกรรมวันคุ้มครองโลก เผยแพร่ภาพความดี ส่งต่อให้ชาวท้องถิ่นและชาวไทย ที่อาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์ ได้รับชมภาพดีๆกันค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญ พิธีมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคล 81 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ภายในงานพระใบดีกาประเวศวราสโย ท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีมุทิตาสักการะ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 81 ปี หลวงพ่อธรรมชโย โดยคณะประธานได้น้อมถวาย ผ่านธูปเทียนแพ ผ่านพุ่มดอกไม้มงคล และพานดอกไม้ พานเอก สักการะหน้ารูปหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ประกอบพิธีเปิดกรวยสักการะ หน้าแท่นสักการะหลวงพ่อธรรมชโย ทั้งยังได้รับชมประมวลภาพการสร้างบารมีของหลวงพ่อธรรมชโยอีกด้วยค่ะ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่า บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตร สุภรินทร์กัลยาณมิตรอเล็กซานเดอร์ กัลยาณมิตรชาลี กัลยาณมิตรเฟเดริก ฟลุก กัลยาณมิตรรัชนี และกัลยาณมิตรไรเนอร์ เออร์เคน เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทั้งยังได้น้อมนำผ้าไตรวางบนแท่นผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลา พิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชและพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้ง4คณะและสาธุชน ก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรม และรับของที่ระลึกจากท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ สำนักเรียนคณะสงฆ์ไทยในประเทศสหรัฐอเมริกา ร่วมกับสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และวัดไทยลอสแองเจลิส ได้จัดพิธีเปิดโครงการอบรม ก่อนสอบบาลีสนามหลวง ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระราชวัชรวิเทศ เจ้าอาวาสวัดสุทธาวาส รองประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา กล่าวถวายรายงานโครงการอบรม ก่อนสอบบาลีสนามหลวง ประจำปีพุทธศักราช 2568 และได้รับความเมตตาจากพระเทพมงคลวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยลอสแองเจลิส เป็นประธานสงฆ์กล่าวเปิดงาน ทั้งนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้กล่าวให้โอวาทถึงความสำคัญของการศึกษาภาษาบาลี ที่จะทำให้เข้าใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถ่องแท้ และสามารถนำคำสอนไปเผยแผ่แก่พุทธศาสนิกชนได้อย่างดี และได้กล่าวอนุโมทนากับคณะกรรมการจัดงานที่ได้เสียสละเวลาจัดโครงการนี้กันอย่างเต็มที่ ซึ่งโครงการอบรมในครั้งนี้มีผู้สมัครเข้าโครงการทั้งสิ้น 64 รูป ในการนี้คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียนำโดยพระมหาประสิทธิ์ทิติชโย ได้เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย เพื่อรับทราบข้อมูลในเบื้องต้น เนื่องโดยพระภิกษุสงฆ์ของวัดพระธรรมกายในภาคพื้นอเมริกา ก็ได้เข้าอบรมในครั้งนี้ด้วย นอกจากนี้คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียยังได้เป็นตัวแทนถวายปัจจัย สนับสนุนโครงการอบรมสอบบาลีสนามหลวงอีกด้วยค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรม One Day Meditation Retreat โดยเมื่อชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าสู่ห้องปฏิบัติธรรมกัลยาณมิตรทิพย์ศิรินทร์อินทกนกก็ได้ยืดเส้นผ่อนคลายร่างกายก่อนที่จะได้ทำสมาธิร่วมกับพระอาจารย์ จากนั้นพระอาจารย์ภาสุระทันตมโนได้แนะนำวิธีการนั่งสมาธิเบื้องต้น รวมถึงแนะนำวิธีการพัฒนาสมาธิโดยเริ่มจากการปล่อยวางให้ชาวท้องถิ่นได้รับฟัง นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายอีกทั้งพระอาจารย์ยังได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมให้กับชาวท้องถิ่นอีกด้วย ในโอกาสนี้ชาวท้องถิ่นทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนกิจกรรมภาคบ่ายเริ่มต้นด้วยการทำกิจกรรมกลุ่มสร้างความสัมพันธ์อันดีงามต่อกัน จากนั้นพระอาจารย์ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมในรอบบ่ายและให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกับจิตใจ ส่วนในช่วงท้ายทุกท่านก็ได้ร่วมกันแบ่งปันประสบการณ์แห่งความสุขจากการมาปฏิบัติธรรมร่วมกันในวันนี้และทุกท่านยังได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัครในการช่วยกันเก็บงานและสืบสานวัฒนธรรมคุณยายอาจารย์ด้วยความปลาบปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BoonNews รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้นะคะที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่าปาปาจิตตังนิวาระเยควรยับยั้งใจไม่ให้ยินดีในความชั่ว สำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ